คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
กราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่กับแอดชูก้าชูก้าลูนในช่องชูก้าสายปั่นนะจ๊ะ วันนี้กลับมาพบกันกับ Lucky Piggy ตามคำขอของ ท่านหนึ่งนะจำชื่อไม่ได้ต้องขออภัยนะคะ Lucky Piggy หรือว่าน้องหมูนำโชคมาจัดตามคำขอแล้วนะจ๊ะวันนี้พกทุนมา 4,800 นิดๆนะคะ มาดูการตารางการจ่ายสำหรับเกมนี้ก่อนนะคะ เสียงดังไปไหมทุกคน เสียงดังไปไหมบอกแอดชูก้าได้นะคะ โอเค เกมนี้ scatter เป็นแบบค้อนสีแดงนะคะใส่ล็อกไว้เป็นหมูทองคำนะคะ ตัวจ่ายแพงสุดเป็นรูปเพชรนี้นะคะ แล้วก็มีมัสตางนะ แล้วก็มี เหรียญค่ะ มีกระดิ่ง มีมะนาว มีเชอรี่ มีใบ clover ด้วยนะ AKQJ นะคะทุกคน เกมนี้ดีที่มีคุณแต่ส่วนตัวคิดว่าเข้าค่อนข้างยากและเกมค่อนข้างเกลืออยู่นะคะ เพราะว่าเราต้องปั่นยับยับกว่า scatter จะลงเองนะ scatter 4 ตัวนะคะหมุนฟรีซึ่งมันต้องไปสุ่มอีกทีฉะนั้น รอบนี้เราได้ซื้อหรือเปล่ามารอดูกันนะคะ เกมนี้ซื้อ feature ได้ด้วยนะจ๊ะ ขอ bet 5ล้างเกลือก่อนสักนิดนึงแล้วกันนะคะ ดูเชิงเกมสักหน่อยนะคะ ใครมีสูตรเด็ดเคล็ดลับอย่าลืมบอกกันด้วยนะจ๊ะที่รัก เกมนี้ส่วนตัวคิดว่าซื้อไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะคะ เล่นมา เอาจะได้รู้ลุ้น scatter หรือเปล่า เสียงดังไปไหมทุกคนคอมเมนต์บอกได้นะคะ พยายามปรับไมค์ลดเกมสารพัดสารเพแล้วนะ แต่เสียงเบาไปหรอ อู้สวย มีไม้ต้องได้ใช้อย่างนี้ดีค่ะ scatter 4 ตัวแล้วที่แน่ๆ โอเคคูณ4สวย โอ้ bet 5 bet 5ไหลดีอย่างนี้หรอ scatter 4 ตัวแล้วตอนนี้การันตีว่าเราได้เข้าฟรี เท่าไหร่209มาก่อน หัวชูก้าใหญ่ไปไหม โอเคจ้ะทุบหมูไป8หมุนมา อ้าวเพชรตัวแพงเธอสวยงาม ตอนนี้อยู่ที่คูณ2ต้องไหลถึงจะปังนะคะ โอ้ย cover สวยๆ ตอนนี้มันล็อกไว้ให้เราด้วยอ่ะนี่มันดีตรงนี้ ปั่นเข้านะ ปั่นเข้านะ โอเคสวยค่ะ ขอแค่2แถวแรกเป็นตัวแพงเท่านั้นพอ เอาเพชรสวย โอ้โห ดอกนี้คูณ4มา เอากำไรกำไรกำไร200โอ้สวย ลดเสียงเล็กน้อยเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงแอดชูก้า มา โอ้โหขอแค่ตัวแพง2แถวหน้าโอ้โหจบเจ้า ตรงนี้เท่าไหร่291อ้าว ส่วนตัวนึกว่า4 5 4 ซา500โอ้โห bet 5เรา หมดหมุนไปแล้วกับ bet 5ฉะนั้นปรับขึ้นเลยแล้วกันนะจ๊ะ bet 10หน่อยแล้วกัน bet 10ขอ30หมุนถ้าไม่เข้าเราจะซื้อ เปิดเทอร์โบไปเลย ส่วนตัวชอบที่มันล็อกไวนะทุกคนเวลามันเข้า scatter นะคะ ผิวสวยค่ะนั่นแหละขอตัวโอ้โหไม่มีตัวต่อ กระดิ่งหน่อยได้ไหม เอา ว้าวรัวเอาตรงนี้คิวสวย ส่วนตัวรู้สึกว่าเกมมันจ่ายค่อนข้างต่ำนะคะ ใครเคยเล่นเกมนี้ bet สูงๆมากมาแนะนำให้ชูก้าหน่อย ใครได้เคยได้เท่าไหร่กับเกมนี้มาบอกชูก้าหน่อยนะ มาแชร์ประสบการณ์กันนิดนึงว่าใครเคยได้กับเกมนี้แบบว่า บึ้มบัมซัมเบ้บ้างนะคะ เกมแปลกๆทำเราแตกบ้างไหม bet 20เลยแล้วกัน อ๋อไอชูก้าบอกว่าถ้าไม่เข้าเราจะซื้องั้นขอซื้อก่อน 750เลยนะโอ้โห มาหน่อยเกมมาหน่อยเกม8หมุนฟรีตรงนี้ไม่ใช่หมุนฟรีเสียตังค์ซื้อนะ เสียดายที่วายไปอยู่ด้านหลังหมดเลยอะขอแค่ตัวแพง2แถวแรก เพชรแถว2โอเคสวย ใบ cover แถว1ไม่ได้ไม่เป็นไรใบ cover แถว1ให้โอกาสอีกทีเพื่อน เอายังคงได้อยู่ใบ cover หน่อย415มาก่อนจ้า ใบ cover มีความหมายทางด้านการ lucky ความโชคดีนะทุกคน สวยค่ะเพชรสวย กระดิ่งแถว1ก็ได้ใบ cover แถว1ก็ได้โอ้โหไม่มา เราก็อยากได้ตัวแพงอ้าวสวยจ้าได้ทั้งเลมอนและน้องเพชร big win มาก่อน490โอเค ยังเหลืออีก3หมุนนะ ชอบที่มันล็อกไว้นะคะแต่ว่าจะดีมากถ้าปั่นเข้ามันจะได้ไม่ต้องเสีย เทสวยขอ cover แถว1หน่อยได้ไหมขอโชคดีสักครั้งได้ไหมโอ้โห big win มาทุกดอกอย่างนี้สวยค่ะ370หนึ่งหมุนสุดท้ายที่อ้ายรอโอ้โห 1,438กำไรนะกำไรถึงแม้จะไม่เยอะ สะสมมาก่อนแล้วกันขอปั่นก่อนนะคะ bet ขอ bet 30 30หมุนไป อาจจะเพราะเราไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะคะ cover แถวหนึ่งนิดนึงจะดีโอ้โหได้มะนาวมา ไม cover ลงยากมากแถวหนึ่งเธอ สวย ไม cover หน่อยขอ lucky สักอย่าง โอ้โหขออะไรไม่ได้เลย ไม่แย่นะไหลนอก500กว่าก็โอเคนะ เกมนี้ค่อนข้างจ่ายยากอยู่นะคะ โอเคสวย มาคิว Jingle Bell ปริงกระเบลโอเคสวยค่ะชมก่อนชมก่อนเผื่อน้องจะใจอ่อนโอเค <laughs> ได้คิวหน่อยได้ไหม วัดดวงวัดดวง ได้ Jingle Bell ลงมาโอเค โอ้โหไม่แย่สวยงาม โอ้โหได้เลมอนเลมอนเลมอนเลยอะ โอเคไหลต่อหน่อยค่ะ สังเกตไหมคะว่าสัญลักษณ์ Y เหรอหรือ scatter เนี่ยมันจะไปด้านหลังนะ ไม่ค่อยอยู่สองแถวหน้าให้เราเท่าไหร่เลยโอเคไว้สวยๆโอ้มีไว้ต้องได้ใช้ใช่คูณไหลต่อ ขอเพชร Jingle Bell แถวสอง กระดิ่งนั่นเอง ดูทรงแล้วไม่มานะ จ่ายอยู่แต่จ่ายต่ำซื้อเลยแล้วกัน 2,250 วัดดวงวัดใจ8หมุนตรงนี้มา เนี่ยมันชอบไปอยู่ข้างหลังตลอดเลยโอเคเพชรสวยขอ เลมอนได้อยู่อยากได้ใบ clover แถวนี้อ่ะ ทำไมมายากมาก ชีวิตนี้เราจะโชคดีกับใบ clover นี้บ้างหรือเปล่า โอ้โหไม่มางานเข้าแอดชูก้าแล้ว2หมุนที่เหลือ สวยเอาได้อยู่ใบ clover ขอเลมอนแถวหนึ่งอ้าวสวยค่ะ เคแถวแรก เฮ้ย อย่าเรียกว่า big win โอ้โห762หมุนสุดท้ายเพื่อนขอสวยๆโอ้ย1,032ซื้อ2,200 2,250ได้มา1,032ซ้ำ ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ โอเคเพชรสวยเพชรเป็นตัวแพงสูงสุดนะ ขอแค่จ่ายเถอะเพื่อน นี่ลองซ้ำดอกที่2เชอรี่คูณ2ลงมาด้วยโอเค เลมอนมาขอเอแถวหนึ่ง เบรกเวนมาก่อนจ้าโอเค654ยังคงเหลืออีก6หมุนจ้ะ ทีมนี้มันก็ปังได้เหมือนกันนะรู้สึกอย่างนั้นนะคะ โอเคได้ Lucky Lady เอาไม่ใช่ดิใบ cover มาแล้วนะ3หมุนที่เหลือเอายังไงก่อน จ่ายมาหน่อยโอเคแถวแรกสักนิดนึงคิวโอ้โหไม่ละจบแล้ว ดอกที่2จ่าย 1,000 เท่าเดิมมันเกินไปปะเนี่ย เราควรจะซ้ำไหม วัดดวงเอาเอสลืมดูทุนตัวเองเลยมะ รอบที่3จะจ่ายก็ต้องจ่ายปะ โอ้2ดอกไม่จ่ายเลยรอบที่3ต้องจ่ายแล้วไหมเราขาดทุนไม้ละ1,000เลยนะ ไม่แนะนำไม่ทำตามนะคะอย่าหาทำตามเลยตอนนี้โอ้โหเกลือจัด งานเข้าเราแล้วโอ้โห1หมุนสุดท้ายมันไม่จ่ายเลย โอ้โหถึงกับค้าง เห็นไหม ทุกคนเห็นหรือเปล่า เราซื้อ3ไม้ติดนะคะจ่ายมา24อ่ะโอ้โห Lucky Piggy เป็น Lucky Pig เกลือเลยนะ ไม่แนะนำไม่ทำตามจะตามเพื่อความบันเทิงนะคะจัดตามความขอแล้วมันเกลือนะทุกคน ไม่แนะนำไม่ทำตามย้ำอีกครั้งเลยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจจุกก้าด้วยนะวันนี้น่าจะได้กินเกลือนะคะโอ้โหพกมา 5,000 4,000 กว่า เหลือกำ 1,000 โอ้โหไม่แนะนำไม่ทำตามซ้ำมาจน3รอบแต่น้องไม่จ่าย จากลากันตรงนี้แล้วกันนะคะแล้วพบกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ